เจาะหุ้น MGI มิสแกรนด์ นางงาม อิงฟ้า แล้วก็น้ำพริก ผมวินหวังนะครับ และนี่ก็คือรายการมีเป็นล้านเลยละพี่ Right now นะครับ อัปเดตทุกสถานการณ์การลงทุนที่ส่งผลกับเงินในกระเป๋าของคุณนะครับ และในวันนี้นะครับ สถานการณ์การลงทุนเนี่ย ผมอยากจะกล่าวถึงบริษัทหนึ่งหรือว่าหุ้นตัวหนึ่งครับ ที่เรียกว่าฮอตมากๆครับ เป็น megatrend นะครับ เป็น megatrend ในช่วงปลายปีที่แล้วนะครับ แต่การทำเข้า IPO นะครับ ก็ราคาเนี่ย shoot ไปสูงมากครับ ก่อนที่จะมาร่วงลงเนี่ยในช่วงหลังๆ ตอนที่ผมทำคลิปนี้เองนะครับผม ซึ่งประเด็นร้อนๆหลายอย่างเนี่ย เนื่องจากว่ามันเป็นธุรกิจเนี่ยที่มันไม่เคยมีในไทยมาก่อนนะครับ ประกอบกับผู้บริหารนะแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องหลายคนเนี่ยก็เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับก็คือหุ้นตัวนี้เนี่ยมีความเห็นเนี่ยที่ต่างกันสุดขั้ว2ฝั่งครับ ทั้งกองเชียร์กับกองแช่งเลยนะครับ เรียกได้ว่าถ้าเกิดใครชอบใครเชียร์เนี่ยก็จะรักหุ้นนี้ทั้งจากความเข้าใจทั้งจากความเชื่อมั่นในตัวผู้บริหารไปเลยนะครับ หรือถ้าเกิดใครเป็นกองแช่งเนี่ยมีข้อแง่ข้อลบข้อติของหุ้นนี้เนี่ยก็จะไม่ชอบหุ้นนี้นะครับ แล้วก็คอยสาปแช่งมันให้มันถล่มลงมาสักวันหนึ่งเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมเนี่ยในฐานะช่องที่ให้ความรู้กับทางด้านการเงินการลงทุนเนี่ยอยากจะมานำเสนอครับว่า ถ้าบางคนเนี่ยทั้งคนที่ถือหุ้นตัวนี้นะ แต่อาจจะยังไม่รู้จักหุ้นตัวนี้ดีพอนะครับว่าบริษัทมันเป็นยังไงทำธุรกิจอะไร เรากำลังลงทุนในบริษัทอะไรอยู่เนี่ยก็อยากให้หาข้อมูลเพิ่มเติมได้ในคลิปนี้นะครับรวมถึงกองแช่งเนี่ยที่สาปแช่งหุ้นตัวนี้สาปแช่งบริษัทนี้ว่ามันคงไม่น่าจะดีขนาดนั้นเท่าที่ผู้บริหารบอกเท่าที่สื่อบอกหรอกก็อยากให้ลองมาศึกษาตรงคลิปนี้เช่นกันนะครับผมในแง่ของปัจจัยพื้นฐานการดำเนินการธุรกิจนะครับเราจะได้มีความเห็นเนี่ยที่ครบถ้วน ได้รู้ในทุกแง่ทุกมุมมากขึ้นนะครับในการทำความเข้าใจของบริษัทนี้นะครับซึ่งบริษัทที่ผมจะมาพูดถึงวันนี้นะครับคือบริษัท Miss Grand Thailand นั่นเองครับผม Miss Grand Thailand นะครับผมทำไมกูต้องเน้นขนาดนั้นด้วยต้องบอกก่อนนะครับว่าข้อมูลตรงนี้เนี่ยผมได้รับอ้างอิงมาจากนะครับ Opportunity Day นะครับหรือการประชุมผู้ถือหุ้นบริษัทนะครับที่จัดทุกขึ้นทุกไตรมาสนะครับในช่วงปลายปี 2023 นะครับแล้วก็แบบของ One Report นะครับที่บริษัทเนี่ยจะส่งให้ทางตลาดหลักทรัพย์อยู่แล้วในทุกๆปีนั่นเองนะครับผมซึ่งต้องขอบอกก่อนนะครับว่าไอ้ตัวบริษัทนี้นะไม่ว่าต่อจากนี้เนี่ยมันจะดีมันจะแย่อะไรในความคิดใครก็ช่างนะแต่ผมบอกก่อนเลยว่าส่วนสไลด์ของ Opportunity Day เนี่ยแล้วก็ข้อมูลของแบบ One Report ของบริษัทนี้เนี่ยที่ผมไป research อ้างอิงข้อมูลมาเนี่ยพบว่าเขาเนี่ยทำได้ดีมากนะครับบอกข้อมูลละเอียดครบถ้วนเลยนะครับดีกว่าที่ผมคิดตั้งแต่ตอนแรกซะอีกถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจอยากจะศึกษาเพิ่มเติมเนี่ยผมแนะนำให้ไปดูได้เลยนะครับทั้งสไลด์ทั้ง Opportunity Day แล้วก็ทั้ง One Report เนี่ยเพราะว่าบริษัทเขาเนี่ยครบถ้วนจริงๆนะครับผมอันนี้ต้องขอชื่นชมก่อนเลยนะครับผม และก่อนที่เราจะไปดูกันต่อนะครับรบกวนฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe นะอ่านกดลิงก์ไม่ใช่เลยคลิปดีแบบนี้กลับมาสู่ใจต่อไปนะครับ ฝากเป็นกำลังใจทำรายการตัวน้อยๆด้วยนะครับใครไลค์ใครแชร์ใคร sub ขอให้ลงทุนอะไรก็ร่ำรวยร่ำรวยมีเงินสวยหล่อมีบารมีเพียบพร้อมเลยนะครับสาธุมาเริ่มที่จุดแรกนะครับอันนี้ครับก่อนอื่นเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนหลายคนอาจจะงงหรืออาจจะไม่เข้าใจดีพอถึงที่มาของรายได้ของบริษัท MGI นะครับทั้งนี้เนี่ยผมขอสรุปรวมย่อๆดังนี้ครับจะมีทั้งหมดแบ่งเป็น5ส่วนครับเพื่อนๆดูตรงกลางก่อนนะครับ รายได้ส่วนตรงกลางเนี่ยคือรายได้จากการประกวดมิสแกรนด์นั่นแหละครับก็คือรายได้จากรายการรายได้จากค่าลิขสิทธิ์ซึ่งบริษัทนี้เนี่ยเขาว่าจำหน่ายลิขสิทธิ์ไปยังต่างประเทศแล้วก็มีครบทั้ง 77 จังหวัดในประเทศไทยณตอนนี้แล้วนะครับรายได้เนี่ยก็ทั้งมาจากผู้สนับสนุนสปอนเซอร์นะครับแต่รายได้ส่วนใหญ่มาจากสปอนเซอร์นั่นเองครับหลังจากนี้เนี่ยพอรายได้ส่วนแรกนะครับเราประกวดมิสแกรนด์เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีมิสแกรนด์ใช่ไหมครับแล้วก็ตัวแทนจากจังหวัดต่างๆคนที่มีชื่อเสียงจากการประกวดรายการนี้นะครับซึ่งอาจจะนำมาสู่รายได้ส่วนที่ 2 ก็คือ Talent นะครับ Talent เนี่ยก็คือรายได้ของการจัดการการบริหารศิลปินศิลปินไปรับงานต่างๆเนี่ยแล้วก็รับเป็นค่านายหน้าค่า fee ค่าอะไรต่างๆมาใช่ไหมครับส่วนรายได้อีกทางนึงที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็คือรายได้ของ media ครับก็คือตัว media ที่บริษัททำเองครับอย่างเช่นจากทางช่อง YouTube ของบริษัทเองรายการของบริษัทเองเรียลิตี้โชว์อะไรต่างๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็รายได้อย่างที่ 3 ตามมาก็คือ Experience ครับก็คือการจัดอีเวนต์นั่นเองเน้นทางด้านการจัดอีเวนต์นะครับคอนเสิร์ต fan meeting อะไรต่างๆเก็บค่าบัตรค่าตั๋วเข้าชมนะครับแล้วก็รายได้อย่างสุดท้ายนะที่จะตามมานะครับก็คือ Commerce ครับในเมื่อเราได้ดาราที่ดังแล้วมีการจัดกิจกรรมแล้วมีการจัดรายการการส่งเข้าไปเป็นรายการต่างๆตามละครต่างๆแล้วเขาจะใช้ชื่อเสียงตัวนี้ครับมาทำในด้านของ Commerce ครับก็คือการขายสินค้าที่เกี่ยวข้องกับนางงามนะครับขายสินค้าที่ติดแบรนด์ของผู้สมัครนั่นเองครับซึ่งรายได้หลักๆของเขาณตอนนี้เนี่ยก็เป็นส่วนมาจาก commerce ครับแต่โครงสร้างหลักๆของเขาเนี่ยจะเป็นดังที่บอกไปนะครับก็คือมีการจัดการประกวดก่อนก็มีรายได้ส่วนหนึ่งและพอได้ตัวนางงามมาก็จะมีรายได้จากการบริหารศิลปินการส่งนางงามไปรับงานต่างๆนะครับแล้วก็รายได้ของรายการของบริษัทอันจนมาถึงการจัดอีเวนต์นะครับซึ่งทั้งหมดทั้ง 4 อย่างเนี่ยก็ทำให้เกิดชื่อเสียงเกิด brand loyalty นะครับแล้วก็จะนำมาสู่รายได้สุดท้ายก็คือ commerce การขายสินค้าของทางบริษัทนั่นเองนะครับผมแล้วลองมาเจาะลึกทีละส่วนนะครับ อันนี้ครับก็คือการจัดประกวดมิสแกรนด์นั่นแหละครับโดยเขาเนี่ยจะจัดมีทั้งหมด 77 จังหวัดนะครับหลักการจัดการประกวดของเขาคร่าวๆนะครับก็คือในแต่ละจังหวัดเนี่ยจะจัดเองก่อนรอบหนึ่งนะครับแล้วก็จะได้ตัวแทนจังหวัดมา 1 คนนะครับจากนั้นเนี่ยนางงามทั้ง 77 คนเนี่ยก็จะมาประกวดรวมกันอีกทีหนึ่งนะครับเป็นมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลถ้าผมบอกชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าอันนี้ผมไม่ได้ดูชื่อมาแบบละเอียดนะครับซึ่งการประกวดก็จะเป็นแบบนี้ครับมีรอบจังหวัดแล้วก็รอบประเทศนะครับแล้วหลังจากนี้เนี่ยก็จะมีมิสแกรนด์แต่ไปยังต่างประเทศซึ่งเขาก็เก็บค่า fee มาได้หลายประเทศอยู่เช่นกันนะครับผมซึ่งการจัดมิสแกรนด์ของเขานะครับการจัดมิสแกรนด์ไทยแลนด์โดยปกติตามตารางเนี่ยจะจัดในช่วงสงกรานต์นะครับซึ่งช่วงหลังๆเนี่ยทางคุณป้องเนี่ยเขาก็บอกว่าอาจจะเลื่อนขึ้นมาครับเป็นช่วงปลายๆมีนาเพราะว่าคนเนี่ยจะได้ไม่ไปเสียสมาธิกับเทศกาลสงกรานต์ครับจะได้มาดูมิสแกรนด์กันแบบเต็มๆเลยส่วนตัวมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลเนี่ยเขาจะจัดไปในช่วงไตรมาส 4นะครับแปลว่ารายได้หลักจากส่วนนี้จะ shoot เข้ามาในบริษัท2ช่วงเวลาครับก็คือไตรมาส 2กับไตรมาส 4นั่นเองนะครับผม ต่อไปครับคือส่วนของ Talent ครับหรือการธุรกิจบริหารจัดการศิลปินนั่นเองนะครับในเมื่อได้นางงามมาแล้วเนี่ยเขาก็จะทำการโปรโมทนางงามนะครับไปยังรายการต่างๆแล้วก็รับส่วนแบ่งรายได้นะครับอันนี้ก็เป็นรายได้ส่วนหนึ่งต่อมานะครับจากนั้นเนี่ยก็มาถึงตัว media แล้วก็ Experience ครับก็คือธุรกิจสื่อและบันเทิงนั่นเองอย่างเช่นรายการเรียลิตี้นะครับเช่นบ้านแกรนด์หรือการจัดคอนเสิร์ตอิงฟ้ามหาชนเป็นต้นนะครับผมแล้วก็มีรายการมิสแกรนด์คุณธรรมนะครับซึ่งเขาก็เพิ่งมาโปรโมทในช่วงปีนี้เองนะครับก็มีทั้งละครที่เพิ่มขึ้นผมเห็นเขาเพิ่งเพิ่มขึ้นมาในช่วงปีนี้เลยครับที่มี ทางด้านการละครแล้วก็ทีวีซีรีส์ที่ลงในช่องวันนะครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเขาก็มี MGI Hall ครับคือเป็นเวทีของเขาเอง ซึ่งจะสร้างรายได้เนี่ยมาจากการเช่าที่ของ สิ่งอื่น หรือว่าแบรนด์อื่นที่จะมาเปิด แล้วก็รวมถึงเป็นฮอลล์ที่ทำการแสดงของศิลปินในเครือของตัวเองด้วยนะครับผม ส่วนสุดท้ายก็อย่างที่บอกครับก็คือ commerce นั่นเองครับก็คือธุรกิจพาณิชย์ครับโดย MGI เนี่ยรายได้หลักๆของเขาเนี่ยก็จะมาจากส่วนนี้เป็นหลักเลยนะครับที่ผมจะมีตารางให้ดูเลย ซึ่งถ้าเกิดใครคิดว่าตัว Miss Grand หรือ MGI เนี่ยเป็นธุรกิจเป็นหุ้นนางงามอ่ะจริงๆอ่ะก็มีส่วนถูกครับแต่ว่ามันไม่ใช่ทั้งหมดครับเพราะว่ารายได้หลักของธุรกิจนี้เกือบ 40% เกินด้วยนะมาจากธุรกิจพาณิชย์ครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าในความคิดส่วนตัวผมนะโครงสร้างแรกที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เกิดจากความรักในตัวนางงามเนี่ยครับแปลว่าธุรกิจมิสแกรนด์เนี่ยเป็นตัวต้นน้ำครับอันส่งผลมาอย่างที่บอกครับโปรโมตต่างๆมาจนมาถึงขั้นสุดท้ายก็คือ commerce ก็คือธุรกิจสินค้านะครับซึ่งสินค้าของเขาเนี่ยก็จะมีทั้ง ผลิตภัณฑ์สำหรับผิวหน้าผิวกายของใช้ส่วนบุคคลน้ำหอมเครื่องแต่งกายเครื่องประดับแล้วก็อาหารแล้วก็เสริมอาหารครับอย่างเช่นเนี่ยผักอบกรอบนะครับหรือว่าน้ำพริกนะครับหรือว่าน้ำยาปลาสลิดนะครับหรือผลไม้อบแห้งสบู่เซรั่มต่างๆอย่างนี้เป็นต้นนะครับผม ต่อไปครับอันนี้ก็คือภาพรวมทั้งหมดครับจะเห็นว่าทางด้านธุรกิจของ pageant หรือว่าธุรกิจนางงามเนี่ยก็จะเป็นรายได้ส่วนใหญ่ก็มาจากค่า fee ค่าสปอนเซอร์ค่าตั๋วแล้วก็ค่าโหวตนะครับอันต่อมาก็เป็น Talent ก็เป็น Revenue Sharing กับทางศิลปินนะครับก็ต่อมาก็จะเป็นช่วงของ media ก็มาเป็นสปอนเซอร์ Advertising การซื้อ gift ต่างๆ Merchandise นะครับอันสุดท้ายก็เป็น Commerce ก็จะมีทั้งช่องทางของออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเขาก็มี Joint Venture ครับกับ Partnership ไปร่วมธุรกิจกับอีกแบรนด์อื่นครับอย่างเช่น บริษัทของ KMGI ครับก็เป็นบริษัทที่ MGI ร่วมมือกับ kamart ในการนำนางงามของตนเนี่ยไปเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าที่ผลิตโดย kamart ซึ่งเป็นเครื่องสำอางต่างๆนั่นเองนะครับ ต่อไปครับอันนี้ก็เป็นส่วนแบ่งครับรายได้คร่าวๆนะครับไว้ดูเส้นทางรายได้ครับเห็นไหมครับว่าไอ้ช่องใหญ่สุดที่เข้ามานะก็คือธุรกิจ commerce ครับจากนั้นนะก็เป็นธุรกิจประกวดนางงามธุรกิจ talent ธุรกิจ media experience แล้วก็มี MGI Hall เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยครับจากนั้นเนี่ยก็จะมาเข้าสู่ Cost of Goods Sold ครับก็จะมีส่วนแบ่งที่ตัดต้นทุนไปส่วนหนึ่งนะครับจนมาเป็น Gross Profit จากนั้นน่ะก็ตัดไปที่ Operate Margin นะครับแล้วก็จะเหลือเป็น Operate Profit ครับจนมาถึง Net Profit ในที่สุดเองอันนี้เพื่อนๆสามารถแคปหน้าจอค้างไว้ได้นะครับแล้วก็ดูส่วนต่างรายได้ที่เกิดขึ้นจนมาถึงตัวกำไรสุทธินั่นเองนะครับจะไปกันต่อนะครับ อันนี้ครับเห็นไหมครับว่าส่วนตัว Commerce เนี่ยอันนี้เป็นส่วนแบ่งรายได้นะครับ Commerce เนี่ยอยู่ที่ 41.2% เลยนะครับในช่วงปีที่แล้วเป็นรายได้มากสุดๆเลยนะครับรองลงมาก็คือ Talent หรือ ธุรกิจบริหารศิลปินนะครับจากนั้นเนี่ยก็เป็น Experience กับธุรกิจประกวดนางงามเนี่ย ค่อนข้างใกล้เคียงกันครับสังเกตได้ไหมครับว่าธุรกิจการประกวดนางงามเนี่ยเป็นส่วนแบ่งรายได้แค่เกือบ 14% เท่านั้นเองครับซึ่งเป็นธุรกิจต้นน้ำอันมาสู่อีกธุรกิจ3ส่วนที่เหลือนะครับส่วน MGI Hall Media แล้วก็อื่นๆเพิ่มขึ้นมาก็เป็นส่วนเล็กน้อยนะครับ โอเคครับ จากนั้นนะครับมาดูผลประกอบการในปีที่แล้วนะครับ Revenue เนี่ยเขาโตขึ้นถึง 92% เลยนะครับ เป็นการโตขึ้นแบบเท่าตัวเลยนะครับ ส่วน Gross Profit เนี่ยก็โตขึ้นแบบมโหฬารมากครับ Gross Profit Net Profit นะครับเพิ่มขึ้นกว่า 100% กว่าเกือบเลยนะครับ แล้วก็ Net Profit เนี่ย Margin เนี่ยของเขาจะอยู่ที่ 19.36% ครับ ต้องมองก่อนครับว่าบริษัทนี้เนี่ยมีอัตราส่วนทางการเงินเนี่ยที่ดีมากครับ เพราะว่าธุรกิจเขาเนี่ยไม่ได้ใช้ต้นทุนเยอะนะครับ เป็นการต่อยอดต่อยอดต่อยอดไปเรื่อยๆหลายๆต่อนั่นเอง แล้วก็เกิดการแรงศรัทธาความรักในตัวศิลปินครับ ซึ่งบริษัทนี้เนี่ยเขาใช้เป็นคำว่าด้อมครับ คือด้อมเนี่ยจะเป็นแบบคล้ายๆกับแฟนคลับนะครับ ถ้าเกิดใครไม่เข้าใจนะ ก็จะสนับสนุนศิลปินซื้อสินค้าที่เกี่ยวข้องครับ ซึ่งก็มีทั้งประโยชน์ก็ความเสี่ยงนะครับเนี่ยผมจะมาอธิบายต่อไปนะครับ เนี่ยครับมาดูของการอัปเดตล่าสุดนะครับจากปีที่แล้วเนี่ยก็มีการประกวดนะครับก็มีผลตอบรับมียอดวิวที่ดีนะครับในส่วนของการประกวดนางงามนะครับผม ส่วนต่อมานะครับ ก็เป็นมีกระแสนะครับที่เกิดขึ้นนะครับจากทั้งทุกๆแพลตฟอร์มออนไลน์ที่เกี่ยวข้องเลยนะครับ อันนี้ครับอันเนี้ยดาราหลักของเขาณตอนนี้ก็คือคุณอิงฟ้าครับที่เป็นมิสแกรนด์นั่นเองซึ่งณปัจจุบันเนี่ยก็มีผู้ติดตามเนี่ยเกือบ10 ล้านแล้วนะครับเกือบ10 ล้านเลยแล้วก็มี engagement เนี่ยเข้าถึงตลอด อันนี้ก็เป็นดาราเด่นของเขานะครับแล้วก็อีกที่สำคัญก็คือคุณมิสแกรนด์แล้วก็คุณชาลอตเนี่ยแล้วก็ถึงคุณป้องณวัฒน์เองเนี่ยก็มีผู้ถือหุ้นก็มีส่วนถือหุ้นในตัวบริษัทด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเทรนด์นะครับที่บางคนอาจจะบอกว่าถ้าเกิดอิงฟ้าเนี่ยดังเนี่ยแล้วก็แยกตัวออกไปเองอ่ะบริษัทจะหารายได้จากไหน ซึ่งตรงนี้ทางผู้บริหารเขาบอกว่าก็ไม่ได้มีความเสี่ยงขนาดนั้นนะครับเพราะอิงฟ้าเนี่ยเขาว่าเป็นผู้ถือหุ้นในบริษัทนี้เหมือนกัน แสดงว่ายิ่งโตเนี่ยอิงฟ้าเนี่ยเขาจะยิ่งโตตามตัวบริษัทไปด้วย ก็เป็นการจำกัดความเสี่ยงในอีกแง่มุมหนึ่งนะครับ อันนี้ครับก็คือ top 6 artist ของเขาครับณปัจจุบันก็คือคุณอิงฟ้านะครับคุณชาลอตนะครับแล้วก็สแน็คไผ่หลิวอย่างสแน็คเนี่ยเขาก็เป็นเน้นในเรื่องของการร้องเพลงนะครับแล้วก็คุณอุ้มคุณมีนาส่วนคุณไผ่หลิวเนี่ยทางผู้บริหารก็บอกว่าคุณไผ่หลิวเนี่ยเขาไปประกวดรายการไอดอลที่ประเทศจีนครับก็จะมีชื่อเสียงในส่วนของประเทศจีน ซึ่งนอกจากอันเนี้ยคือทั้ง 6 คนเนี่ยคือเขาปั้นขึ้นมาด้วยตัวเองนะแล้วก็นอกจากนี้เขายังมีร่วมงานกับอินฟลูเอนเซอร์ท่านอื่นด้วยครับอย่างเช่นล่าสุดที่เราได้ยินเนี่ยก็คือแน็ค ชาลีแล้วก็กามินใช่ไหมครับก็เป็นอีกโซนหนึ่งครับที่เป็นการเพิ่มศิลปินเพิ่มรายได้ให้กับเขานะครับ อันนี้ก็เป็นแกรนด์ด้อมครับอย่างที่บอกครับก็คือด้อมนั่นเองผู้ที่รักในศิลปินครับซึ่งด้อมหลักๆ3ด้อมเนี่ยที่ค่อนข้างเด่นของเขาก็คือด้อมของคุณอิงฟ้าด้อมของคุณชาลอตแล้วก็ด้อมผู้บริหารเองอ่ะคุณบอสณวัฒน์เนี่ยเขาก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีส่วนสำคัญนะครับเพราะว่าอย่างที่รู้ครับว่าคุณบอสณวัฒน์เนี่ยเขาเป็นพิธีกรเป็นดารามาก่อนนะครับแสดงว่าก็ต้องมีคนติดตามแล้วก็มีคนชื่นชมมาแต่เดิมอยู่แล้วนะครับซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่าไอ้รายได้ส่วน talent หรือว่าส่วนบริหารศิลปินเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยรายได้หลักเนี่ยมาจากคุณป้องเลยนะครับมาจะเป็นรายได้หลักมาจากส่วนแบ่งของค่าจ้างคุณป้องณวัฒน์ที่ไปออกตามรายการต่างๆแล้วก็พอมาเป็น MGI เป็นกิจลักษณะเนี่ยก็มีด้อมของท่านอื่นเพิ่มเติมขึ้นมานะครับในณปัจจุบันนะครับผม อันนี้ครับส่วน media talent อย่างที่บอกครับมีทีวีซีรีส์นะครับมีการจัดคอนเสิร์ตอิงฟ้ามหาชนนะครับผมแล้วก็เนี่ยอย่างที่บอกว่าปีนี้ก็จะมีซีรีส์ของเลสเบี้ยนเข้าครับซีรีส์แบบหญิงรักหญิงนะครับแล้วหลังจากนี้เขาก็มีซีรีส์ของคุณอิงฟ้าที่ไปเล่นละครในช่องวันด้วยนะครับผมก็ไปติดตามกันได้นะครับ โอเคนะครับนี่ก็เป็นส่วนนะครับที่เขาบอกว่า ตัว media เขาเนี่ยก็มีด้อมอะไรเยอะนะมีคนให้ความสนใจเยอะมีการตั้งกลุ่มเฉพาะตัวดารานะครับผม ต่อมาก็คือส่วนของ Commerce นะครับ ก็มีการทำ Marketing เนี่ยครบทุกแพลตฟอร์มนะครับ ทั้ง Facebook TikTok Instagram นะครับ ต้องบอกก่อนว่าตัว Commerce เนี่ยช่วงแรกเนี่ยก็อย่างที่รู้ครับว่าตัว Facebook มันดังครับ ช่วงแรกเนี่ยก็เป็นการไลฟ์ขายผ่านทาง Facebook ก่อน แต่พอหลังจากนั้นเนี่ยก็มีแพลตฟอร์มอื่นเพิ่มเติมขึ้นมา ก็มีทั้ง TikTok Instagram แล้วก็ทาง Alibaba ทาง e-commerce ต่างๆนะครับก็ค่อยๆเพิ่มส่วนนี้ขึ้นมานะครับผม ซึ่งณส่วนหลักของตอนนี้เขาก็ต้องบอกว่าเป็น TikTok นะครับจากการให้สัมภาษณ์ของผู้บริหารนะครับ อันนี้ครับก็คือ top 3 สินค้านะครับก็คืออย่างแรกครับน้ำพริกปลาสลิดครับจากนั้นก็เป็นส่วนของน้ำหอม แล้วก็เป็นส่วนของเซรั่มนะครับก็เป็นสินค้าหลักของเขาครับแล้วก็ช่วงล่าสุดเนี่ยก็มีข่าวครับว่าคุณบอสณวัฒน์เนี่ยเขาไปซื้อหุ้นของบริษัทสบายครับซึ่งเขาจะให้สบายเนี่ยทำเป็นตู้จัดจำหน่ายสินค้าของเขาครับก็จะเป็นอีกช่องทางนึงในการเพิ่มการจำหน่ายและเนี่ยผมจะไม่พูดถึงการซื้อราคาหุ้นหรือว่าพูดถึงมูลค่าหุ้นในตลาดทรัพย์นะครับเพราะอันเนี้ยก็เป็นประเด็นที่หลายคนเนี่ยพูดถึงเหมือนกันนะครับอันเนี้ยเพื่อนๆต้องอยู่ที่ดุลยพินิจเองครับว่าการซื้อครั้งเนี่ยเป็นการซื้อที่คุ้มค่าหรือว่าเป็นแผนการตลาดอะไรหรือเปล่านะครับผมจะมานำเสนอแค่ข้อมูลพื้นฐานนะครับอย่างนี้ครับอย่างที่บอกครับว่าช่องทางของเขาหลักๆเนี่ยมาจากการขายออนไลน์ครับก็คือจากการขายไลฟ์สดนั่นเองครับอย่างที่บอกครับก็มีนางงามมาไลฟ์สดครับขายน้ำพริกขายน้ำยาขายเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ดูแลเครื่องแต่งกายอะไรต่างๆครับแล้วก็คนที่ชื่นชอบเนี่ยสนใจเนี่ยก็จะมาซื้อกันนะครับผม แล้วก็ในช่วงล่าสุดเนี่ยเขาว่าให้ข่าวมาครับว่าเขาจะพยายามบุกตลาด T-pop ครับคือเขาจะเอาผู้ประกวดนางงามถ้าใครเขาเห็นแววเนี่ยเขาก็จะเอามาปั้นออกมาเป็น T-pop นะครับเหมือนที่เราเห็นอยู่ในกระแสในทุกวันนี้ครับว่ากระแส T-pop ไทยเนี่ยค่อนข้างมาแรงในประเทศนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ financial performance บ้างครับ รายได้ล่าสุดนะของบริษัทในช่วงปีที่แล้วเนี่ยจะอยู่ที่ 600 ล้านนะครับ แล้วก็เป็น net profit margin อยู่ทั้งหมด 19%ครับ อย่างที่เห็นครับดูกราฟด้านล่างนะครับว่ารายได้ของเขาเนี่ยจะเด้งขึ้นมาในช่วงของไตรมาส 2 แล้วก็ไตรมาส 3 ไตรมาส 4 นะครับ จากการประกวดมิสแกรนด์นั่นเองนะครับผม ทีนี้ครับ อันนี้ก็เป็นส่วนแบ่งรายได้อย่างที่บอกไปนะครับ commerce เนี่ยเป็นอันดับแรกแล้วก็รายได้อื่นเนี่ยก็ค่อยเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ต่อมาครับก็เห็นการเติบโตหมดจากปีที่แล้วนะครับทั้งรายได้ทั้งกำไรขั้นต้นแล้วก็กำไรสุทธิเนี่ยก็เติบโตเรียกได้ว่าเกือบเกือบเท่าตัวเลยนะครับเป็นหุ้นที่แบบการเติบโตสูงมากแล้วก็เนื้อหอมมากในช่วงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนแบ่งของงบการเงินนะครับ อันนี้ผมจะมาพูดถึงงบแสดงฐานะทางการเงินก็คือตัวบริษัทนั่นเอง อยากให้สังเกตทางด้านวงกลมทางด้านซ้ายนะครับ อันนี้เพราะมันเป็นปีล่าสุดนะครับ ล่าสุดเนี่ยบริษัทเนี่ยมีเงินสดเยอะมากครับ อยู่ที่ 398 ล้านครับ รองลงมาเนี่ยก็จะเป็นสูตรของ Fixed Asset ครับ ก็คือพวกอสังหาริมทรัพย์นั่นเอง เหตุผลที่บริษัทมีเงินสดเยอะเนี่ย เพราะว่าบริษัทเนี่ยเพิ่ง IPO เข้ามาในตลาดครับทำให้ได้ทุนจากนักลงทุนมากทำให้สัดส่วนหลักของเขาณตอนนี้เนี่ยเป็นส่วนของเงินสดนั่นเองนะครับ ทีนี้ครับมาดูในส่วนของหนี้สินกับส่วนของผู้ถือหุ้นบ้างครับ ตัวสีส้มเนี่ยคือส่วนของผู้ถือหุ้นหรือ equity ครับ จะเห็นว่าบริษัทเนี่ยมีส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยสูงมากครับ เกือบ 75%เลยนะครับผม แสดงว่าบริษัทเนี่ยมีหนี้น้อยนะครับ แปลว่าส่วนหนี้ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยค่อนข้างน้อยแล้วก็เป็นบริษัทที่ปลอดภัยครับ ถ้าดูในเรื่องของงบแสดงฐานะทางการเงินก็ถือว่าเป็นบริษัทที่ค่อนข้างแข็งแกร่งแล้วก็เจ๊งยากนะครับผม ต่อไปครับก็เป็นงบกระแสเงินสดครับในปีที่แล้วเนี่ย มีบริษัทเนี่ยมีเงินสดจากกิจกรรมการดำเนินงานอยู่ที่170ล้านนะครับแล้วก็ใช้ในการลงทุนเนี่ย150ล้านแล้วก็ financing ก็คือกิจการจากการจัดหาเงินเนี่ยอยู่ที่270ล้านบาทครับทั้งนี้ที่มันเยอะเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเงินที่รายได้มาจากการระดมทุนเนี่ยแหละครับก็คือเงินที่ได้จากการ IPO นั่นเองนะ ครับผมนี่ครับก็ดูอัตราส่วนนะครับอยากให้สังเกตตัว cash cycle ครับในปีล่าสุดเนี่ยบริษัทเนี่ยมี cash cycle ติดลบนะครับวงจรเงินสดเนี่ยก็คือหมายความว่าเราเนี่ยรับเงินสดจากลูกค้ามาก่อนแต่ว่าพอเราจะเอาเงินเนี่ยไปจ่ายต้นทุนเนี่ยมันสามารถ delay ไปได้9วันนะครับเพราะว่าบริษัทเนี่ยจะมีเงินสดกองอยู่ในบริษัทเนี่ย9วันกว่าที่ได้จ่ายออกไปครับซึ่งบริษัทเนี่ยก็อาจจะเอาเงินตัวเนี้ยไปสร้างผลประโยชน์ไปการลงทุนอะไรอื่นหรือว่าสร้างผลตอบแทนอะไรอื่นเพิ่มเติมจากเงินที่มีอยู่ได้แสดงว่าบริษัทเนี่ยยิ่งมีวงจรเงินสดติดลบเนี่ยก็จะเป็นข้อดีนะครับส่วน ROA กับ ROE หรืออัตราผลตอบแทนต่อส่วนผู้ถือหุ้นกับส่วนของทรัพย์สินเนี่ยถือว่าสูงมากนะครับอยู่ที่ 19% กับ 26% เลยนะครับผม ต่อไปนะครับล่าสุดนะครับเขาก็อัปเดตมาว่า Key Success Factor เนี่ยหนทางที่เขาจะไปต่อเนี่ยก็คือการทำ Product Commerce ครับการทำ Product ต่างๆรวมถึงการ Branding นะครับแล้วก็การทำศิลปินเนี่ยให้เป็นไอดอลแล้วก็เป็นการสร้าง Community นั่นเองซึ่งก็เป็นสิ่งที่เขาเนี่ยทำมาอยู่แล้วนะครับ นี่ครับอย่างที่บอกครับว่า Grand T-Pop Girl Group เนี่ยเขาว่าจะเน้นมาทางในด้านนี้มากขึ้นครับเขาพยายามจะปั้นศิลปินของเขาเนี่ยให้เป็น T-Pop เพื่อเสริมสร้างรายได้ด้านอื่นในการต่อยอดขึ้นไปนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นอีก 3 ส่วนที่เขาเน้นครับคือเรื่อง Product MGI Shop แล้วก็ Seller Network นั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าตัว Seller Network เนี่ยล่าสุดเนี่ยเขามีอัปเดตเพิ่มขึ้นมาว่าเอ๊ะมันมีบริษัทที่ชื่อว่า MCN ครับก็คือบริษัทของ MGI ที่ทำการค้าใน TikTok นั่นแหละครับซึ่งเขาจะเอามีเป็นตัวกลางครับคือตัว MCN โดยการรวบรวม Influencer เนี่ยมาทำการค้าขายของให้นั่นเองนะครับ ทีนี้ครับมาดูภาพรวมคร่าวๆกันบ้างนะครับดูตรงช่องขวาสุดนะครับสินทรัพย์รวมอยู่ที่600ล้านใช่ไหมครับหนี้สินรวม150ล้านเท่านั้นแล้วก็ส่วนผู้ถือหุ้นเนี่ย450ล้านเท่านั้นแปลว่าหนี้น้อยแล้วก็ปลอดภัยนะครับส่วนตัวมูลค่าหุ้นเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาครับจาก75เป็น105นะครับรายได้รวมเนี่ยแล้วก็กำไรต่อหุ้นเนี่ยอย่างที่บอกครับว่าเพิ่มขึ้นมาเท่าตัวเลยนะครับผมจากปีที่แล้วก็ ROA ROE กำไรสุทธิเนี่ยอยู่ในอัตราที่ค่อนข้างสูงมากนะครับก็เอาจริงๆนะถ้าดูตัวเลขเนี่ยถือว่าโคตรแจ่มนะครับแจ่มมากๆครับกับบริษัทนี้แต่ทีนี้มาดูตรงนี้ครับ ปัญหามาอยู่ตรงนี้ครับก็คือตัวราคาเนี่ยมันขึ้นไปสูงครับแล้วก็ตัว PE ของหุ้นรวมถึงตัว PBV เนี่ยค่อนข้างสูงครับแปลว่าอย่างเนี้ย PBE เนี่ยอยู่ที่ 38 นะครับแล้วก็ PBV อยู่ที่เกือบๆ 10 นะครับถือว่าค่อนข้างสูงครับแปลว่าคนเนี่ยให้พรีเมียมให้ราคากับหุ้นนี้เนี่ยไปเยอะแล้วนะครับทีนี้แหละก็ต้องอยู่ที่ดุลยพินิจของเราครับว่ามองเห็นหุ้นนี้เป็นยังไงมีโอกาสที่จะเติบโตต่อไปในอนาคตหรือไม่คุ้มไหมกับการที่ซื้อราคาพรีเมียมแบบนี้นะครับผม ต่อไปนะครับสุดท้ายเนี่ยมาดูตัวราคาหุ้นนะครับอย่างที่ทุกคนรู้นะครับอาจจะได้ข่าวมาเยอะแล้วนะครับว่าหุ้นเนี่ยพอเข้ามาปุ๊บนะครับก็เกิดการทำราคาเนี่ยจนเด้งขึ้นไปสูงมากเชื่อไหมครับว่า IPO เนี่ยราคาหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ4บาทเท่านั้นเองนะครับแต่หุ้นเนี่ยได้ทำการดันราคาขึ้นไปสูงมากจนเกือบๆ70บาทเลยนะครับจากนั้นเนี่ยก็ร่วงลงมาครับจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยอยู่ที่เรทประมาณ20กว่าบาทเท่านั้นนะครับทีนี้เนี่ยมันมีข้อสังเกตครับว่าหุ้น IPO แบบนี้เนี่ย มีคนสนใจค่อนข้างเยอะและราคาเนี่ยก็จะเหวี่ยงค่อนข้างเยอะครับแล้วก็ประกอบกับเป็นธุรกิจที่มันไม่มีตัวเทียบเคียงครับในประเทศไทยก็คือรูปแบบธุรกิจ business model เนี่ยมันไม่ได้ซ้ำกับธุรกิจอื่นที่เคยเข้าตลาดหุ้นมาก่อนทำให้เกิดการค่อนข้างการคาดเดาได้ยากครับรวมถึงกองเชียร์กับกองแช่งเนี่ยก็มีพอๆกันนะครับแล้วก็ความเห็นเนี่ยค่อนข้างจะสุดทางเลยแปลว่าหุ้นตัวนี้ค่อนข้างคาดเดาได้ยากครับต้องไปศึกษาต่อเพิ่มเติมนะแล้วก็อยู่ที่ดุลยพินิจของทุกๆคนนะครับว่ามองเห็นอนาคตของหุ้นนี้เป็นยังไงนะครับผมสำหรับส่วนผมเนี่ยก็จะมาเสริมในแง่ของปัจจัยพื้นฐานเท่านี้นะครับคิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะได้ความรู้ก็ได้แน่มุมความคิดเพิ่มเติมแล้วก็รู้เรื่องของบริษัท MGI นี้มากขึ้นนะครับหากสนใจเนี่ยก็ต้องไปศึกษาต่อเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าเงินเนี่ยก็เป็นของเพื่อนๆเองนะครับไม่ใช่ของผมนะครับก็ต้องรอบคอบเข้าไว้นะครับผมสุดท้ายนี้ขอขอบคุณที่ติดตามมาจนจบนะครับแล้วก็พบกันใหม่กับรายการมีเป็นล้านเลยหรือพี่ Right Now ได้ใหม่นะครับสวัสดีครับผม